รุ่น CM-102 ทำงานได้ สาม ระบบคือ ระบบไฟฟ้า ผู้ใช้งานกดเปิดจอยสติ๊กเพื่อทำงาน บังคับทิศทางด้วยคันโยกได้ทุกทิศทางตามความต้องการ ความเร็วสามารถปรับได้ ห้า ระดับ อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้ค่ะ และเมื่อเปลี่ยนเป็นระบบแมนนวลเรียบร้อยแล้ว ผู้ดูแลก็สามารถเข็นเหมือนรถเข็นวีลแชร์ทั่วไปได้ค่ะ อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถใช้มือหมุนล้อได้ด้วยตัวเองเช่นกันค่ะ ตัวโครงสร้างผลิตจากคาร์บอนสตีล คุณสมบัติแข็งแรง มีการรับประกันโครงสร้างถึง สาม ปี ออกแบบมาให้สามารถพับเก็บได้ เพียงแค่ถอดแบตเตอรี่ออกก็พกพานำไปใช้งานนอกบ้านได้แล้วค่ะ ด้วยวัสดุโครงสร้างที่แข็งแรงของรถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102 สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เบาะรองนั่งกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ตัวเบาะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยผ้าระบายอากาศ สามารถถอดซักทำความสะอาดได้ และมีให้เลือกถึง หก สี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ทรงพลังกำลังมอเตอร์ข้างละ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นล้อยางตันทั้งล้อหน้าและล้อหลัง สามารถขับขึ้นลงทางต่างระดับได้ และใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว โดยไม่ต้องกังวลว่ายางจะรั่วซึม แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร โดยดูที่สถานะของแบตเตอรี่บนจอยสติ๊กได้ค่ะ ที่วางแขนทั้งสองข้างสามารถเปิดขึ้นลงได้เข้าโต๊ะทำงาน โต๊ะทานอาหารเพื่อใช้แทนเป็นเก้าอี้นั่งได้ค่ะ และยังมีระบบความปลอดภัยของรุ่น CM-102 ด้วยล้อหลังกันหงาย ช่วยพยุงไม่ให้รถหงายหลังเมื่อผู้ใช้งานขับขี่บนทางลาดชัน มีเข็มขัดนิรภัยไว้รัดตัวผู้ใช้งานให้รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และมีเบรกมือล็อกล้อทั้งสองข้าง ช่วยให้รถหยุดนิ่ง รถเข็นไฟฟ้า Cruisemate ให้การรับประกันยาวนานถึง สาม ปี สามารถชมและทดลองสินค้าได้ทุกรุ่นที่โชว์รูมพระรามสองซอย หกสิบ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อนำสินค้าไปให้ทดลองที่บ้านได้ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล